ตัวปวดท้อง
ว่าไง ใช่ตัวเดียวปวดท้อง
ปวดท้องตามหมกอ่ะ
เออ
อันนี้เดินมาจากไหนนี่
อะไร
เดินมาจากตีเว่น
มันเอาอะไรเล่นเล่นจ้องคนดีนี่เอา
ฮะบอกเล่นกล้องบูตายายนะ
ได้
ลูกก็เอานี่หน่อย
อันนี้กล้อง
นี่ลูกก็อันนี้กล้องบุตร
อยากเอาอินน้ำมา
ทำยังไงดีอ่ะให้มันเป็นกระเป๋า
ทำยังไงดีอ่ะ
ต้องตัด
อันนี้น้ำมันมานี่
ต้องตัดตรงนี้นะคะ นี่
เอาตัดเลยระวังมือนะระวังมือนะ
เตียงเรียงเรียง เดี๋ยวเราจะมาสอนทำบ้านกัน เนาะอย่างแรกเลยเราก็จะต้อง เอาอันนี้ ออกไปก่อนนะคะทุกคน
อืม
มันตัดแกะยากมากเลย
อะ
เนาะ คือมันแกะยากมากเลยทุกคน ใช่ ก็ต้องระวังมีดกันด้วยนะคะ ต้องให้ผู้ใหญ่ดูแล ไม่งั้นเผื่อ ไปตัดเอานิ้วเจ็บเลยจะได้เผื่อไปแผลมากนะคะทุกคนนะ สำหรับเป็นเด็กเนาะไม่ใช่สำหรับผู้ใหญ่
เอาเอา
เอาไป
เอาไปเบาเอาไป
นี่เราก็จะได้อ่ะ
บอกหยิบเองไงอะนะ
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
บอกหยิบเองไงอ่ะ
ยีวิ่งได้แล้ว
บอกเกตกระดานเองกันนะ
จักรยานหรือจักรยาน
จักรยาน
จักรยานไม่ใช่จักรยาน
จักรยาน
มันลากลำบากมากเลยอ่ะ
มัน
ระวังมือนะคะ
car
ข้าว
car
มันแดงนะ
เออมันแหลม
ใช่กันไม่ไหล
มันแดงบันนี้
มัน ถ้าซื้อใหม่ๆนะคะ
มันแดง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บโอ๊ยเจ็บ
ถ้าซื้อ
เออ
อันใหม่ๆเนาะระวังกันด้วยนะคะเพราะว่าถ้าอันใหม่ๆมันจะคมมาก
ระวังมือระวังมือดูด้วยค่ะ
นี่มันเจ็บโอ๊ยปันนี้โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ
นี่ได้แล้ว
เออเจ็บ
เจ็บ
วันนี้เราจะ
ตรงไหนเจ็บตรงไหน
เจ็บตรงนี้อ่ะตัวโยปาเจ็บอาหมอมาแล้ว
เออ
บันนี้มันตาเจ็บนะ
ต้องระวังกันด้วยนะคะทุกคนนะ
วัน
กรรไกรอ่ะไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายกว่ามีดเนาะเพราะว่ามีดผ่าทีเดียวไส้ทะลักเลยอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย มันบีบบันนี้โอ้ยมันบีบบันนี้แหละ
ใช่
สรุปจะพูดภาษาไทยหรือภาษาใต้
จะพูดปะตายตูน จะพูดปะตายตูน จะ
ภาษาโจร
ปะตาตูน
ฮะมีด้วยเหรอภาษาโจร มีแต่ภาษาไทยภาษาใต้ภาษาจีน
ใช่เลย ปะตาตูน
คือมันแข็งมาก
ได้อยู่แล้วดิ โอ้ยเอ้า
เราต้องลำบากนะคะเราต้อง ถ้าจะ ใช้มีดหรือว่าใช้กรรไกร หรือว่าใช้อะไรที่มันคมๆต้องให้ผู้ปกครองดูแลด้วยนะคะ
ถ้ามีดบาดเจ็บยังไงก็จาริฟ
มันจะเป็นอย่างนี้
เจ็บนี่
ถ้ามีดบาดสมมตินะคะว่าอันนี้คือมีด
มันทำแบบบันนี้
มันจะ ถ้าไปใส่ที่พุงมันก็จะออกแล้วก็มีเลือดแล้วก็ไส้ทะลักเลย
มันเต็มบันนี้
แล้วจาริฟล่ะถ้ามีดบาดบาดยังไง
มันทำ
acting หมากนี่เบานี่เบา acting หมาก acting หมากแรงนี่เบา มันไม่
กับ
นั่นแหละเบาเล่นเลย
น้ำมัน
เล่นดินน้ำมัน
ตากับ
กิน
พี่อ๋อมจะสร้างกล่องก็ได้
พี่อ้อมสร้างกองกระดาษเบาเล่นน้ำมัน
อันนี้ก็คือ
เบาจำบาน
เอาทำ
จำบานแบบนี้
อันนี้หนูทำได้ค่ะเพราะว่าพ่อก็ถ่ายคลิปแล้วก็พ่อก็ดูไปด้วย
อะกระโดดไปด้วยเหรอ
ดูเราดู
กระโดดไปด้วยเหรอกระโดดไปด้วยเหรอ
เอาตามใจเบาหวานี่
ไม่ใช่
กระโดดไปด้วยเหรอ
ตามใจเบาหวา
เราจะทำ มันขาดอะไรบางอย่าง
มันขาดอะไรบางอย่าง
เดี๋ยวหนูไปเอากาวมาก่อนนะคะ
ไปเอากาวมาไป
ไปเอากาวมาก่อน
เดินช้าๆค่ะนี่ยังเจ็บท้องอยู่เลยนะครับยังเจ็บท้องนะ
ยืนตาตาตัวยบัดกับ
อะไรนะบ่าวว่า
ตัวยหน้าบัดกับ
มันพลัดเหรอ
มันบัดบันนี้
อ๋อ
มันต้องบัด
อ๋อ เราเบาปั้นเลย
บันน้ำมัน
อ๋อเราปั้นไปดูไปเลย
เป็นรูปตัด
จัดเลยได้ดูเจ้าเหลา
ในรูเท้ากับตัดตีดาบ
อ๋อ
เตียปันนี้เตียปันนี้
ปั้นเลย มันกินอะไรยีราฟ
มันกินหญ้า
กินหญ้าเรายีราฟกินปักมีไหม
มี
เรายีราฟกินเนื้ออะไรไหม
นี่ทำบันนี้
ใช้สกอตเทปแทน
ไประวังน้องด้วยครับ มาแล้วนะครับมาแล้ว
นี่ก็ยาบันนี้
ใช้สกอตเทป มันทำยังไงอ่ะ
ไอ้กูโก้ทำให้มา
นี่ก็ยาบันนี้
เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อน
นี่ก็ยาบันนี้ นี่ ก็ยาบันนี้ ไปไหน
นายหอมจะทำยังไงลูก
ตาตั้มบ้า
ต้องตัดก่อนค่ะ
ต้องอ่ะ
ทำเองนะไม่ช่วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะหนู
บอกทำเองง่ายนะ
ดู ใน YouTube แล้วมันทำได้
มัน
อ๋อ
มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลย อันนี้เอาส่วนหนึ่งไป เสร็จแล้วนี่ อันที่เสร็จเราจะโชว์นะคะ จะมีสีฟ้านี่ มีลายกล่องกระดาษด้วย นี่ เราได้แล้วนะคะไปอีกหนึ่งแผ่น
เอาค่ะ
นี่ โอเคตั้งไว้ก่อนค่ะทุกคน
ตั้งไว้ก่อนนะทุกคน โอ้ยโอ้
ใช่เหลาเบา
ฮะ
เบาทุกเลย มีงูไหมเนี่ยนะ
ฮะ
มีงูไหม
ไม่มี ไม่มีดำ
วันนี้ไลฟ์สดเจ้าข้าวหอมไหม
ไลฟ์ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไลฟ์สดอาบน้ำ
ไปดูด้วย
เบาด้วยนะแต่เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็มาไลฟ์สดนะ ได้ไหม
ยาย
แล้วก็
โอเค
ไลฟ์สดอะไรดีอ่ะ
กินข้าวก่อนนะ
กินข้าว
ไลฟ์สดอะไรดีอ่ะพ่อเบิ้ล
ก็ไลฟ์สดเล่นของเล่นมาขอบคุณ FC ก็ได้ว่าข้าวหอมหายแล้วค่ะข้าวหอม
ก็
ให้จะให้ดูแผลนะ
แม่ดูเดี๋ยวค่อยให้ดูเดี๋ยวค่อยให้ดู
หายแล้ว หายแล้วนะครับ
เบาเป็นห่วงไหมกับเกาว่ามัน
ไม่เวียน
เบาเป็นห่วงไหมวะ
คนน่าจะรู้เลยนะคะว่าชาลิเป็นห่วงคือจุ๊บ
ใช่
กูทุก
กล้องก็ได้นะมัน
มันมืด
ยากมาก เราก็ต้องตัดอย่างระวังระวัง ห้ามเอามือไปแบบนี้นะแล้วก็ตัดตัดตัดแล้วก็มันจะตัด นี่
นี่จะตำตะบานเลยนี่ มันจะตำอันนี้เลยนี่มันตำ
แล้วก็จะตัดที่เป็นแม็กออกนะคะทุกคน นี่ได้แล้ว
เอาข้าวหอมขยับมาอีกลูกออกเฟรมแล้ว
โอเค เราก็จะมาทำกันเลย เอาแบบนี้เราจะทำให้เหมือนวง อันอื่นเนาะชื่อ
นี่ก็ยาว
BTS นะคะ
นี่ก็ยาวปันนี้ก็ยาวปันนี้อ่ะ
เราห้ามไปล้อชื่อคนอื่นนะคะไม่งั้น เขาก็จะล้อชื่อเรา เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย เหมือนตองด้วยเลย
สองตัวอย่างอ่ะ
โอ้ไอ้ยัง
อย่าง
อีกแล้ว โอ้นี่ก็แล้วปันนี้เลย โอ้ก็หัก โอ๊บซึมเออซึมเออ เออ เออ
คลิปนี้จะนานนิดนึงนะคะจะสั้นนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อ
ไปช่วยน้องไปช่วยจับน้อง
ก็ไม่ใช่ตัด
ไปใกล้กูกู
ก็มาตัด
กูเดี๋ยวอาบน้ำด้วยนะครับ
มาทำอันนี้
ไประวังน้องนะ
จับตรงนี้ด้วย
ระวังน้องนะ
จับตรงนี้ด้วย
โอ้ย
เราจะสร้างเวทีวง BTS แต่มันไม่มีผู้ชาย
ก็ไม่เป็นไร
ทำแบบนี้ ทำแบบนี้
สตัมหยดตัง
เวทีนะคะทุกคนเวทีนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วเราจะไปให้ดูคลิปหน้า
อายุกิฟเนอร์
นอ
โน่ย แต่ตำยศไหน
ไอ้เบ้าใหญ่ตายเบอร์
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ
โอ้
ได้เปล่า
ไหนอ่ะ
จะตั้มเลย
โอเคนี่10 นาทีแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาทำต่ออีกคลิปหนึ่งโอเคคลิปนี้ยาวไปละโอเคขอขอบคุณ FC ก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ่าวขอบคุณกันเลยบ่าว
ก่อนคุณครับ
บ๊ายบาย
นายขอบคุณกันเบลอ วายเลยขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ
ว่ากินตามพี่โบ๊ทกับพี่หอม
สวัสดีครับ
โอเค